สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆนี่ทุกคนเห็นไหมครับเพี้ยมดมาแล้วครับนี่ครับเพี้ยมดคุณทุกคนเห็นไหมเนี่ยครับเนี่ย เห็นไหม มาแล้วนะเผลอไม่ได้นะครับต้องดูทุกวันนะมดมาแล้วเนี่ยครับ เนี่ยทุกคนมด เนี่ย มดมาแล้วนะทุกคน ดู เผลอแป๊บเดียวไม่ได้นะครับทุกคนเนี่ยมดมาแล้วนะครับ มีวิธีกำจัดยังไงรู้ไหมเบื้องต้นเลยนะครับ ทุกคน ดู นี่ครับแปรงทาสีครับ ปัดไปเลยนะครับทุกคนเห็นไหมเนี่ย เต็มเลยเนี่ย ปัดเลยนะฮะ มาขึ้นต้นนี้อีกแล้วนะครับจัดการไปแล้วนะครับป้องกันนะครับ ทุกคน โรคแมลงนี่ห้ามไม่ได้นะ ปัดไปเลยนะ เนี่ยโอ้เต็มเลยเนี่ยทุกคน เราปัดใบนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปเรื่อยๆนะ ปัดออกให้หมดเลยนะทุกคน ใบมันไม่เป็นไรครับ ปัดใช้แปรงปัดเลยครับ แต่ต้องขยันนะ ขยันดูทุกไอ้นี่นะครับ อย่าให้มีนะมดเนี่ย กำลังติดลูกเลยนะดูดิ ลูกผมแขวนลูกไว้เนี่ย3 ลูกเนี่ยไว้คัดเนี่ยครับ ห้อยใส่ถุงไว้นะครับ เราต้องจัดการเลยนะทุกคนเจอนี่ เอาออกเลยนะ เดี๋ยว อย่าให้มันอยู่นะ พวกนี้แม่งอันตรายนะครับ ทุกคน นี่แหละเบื้องต้นนะครับ ใช้ตัวนี้เลยนะครับ ปัดออกไปเลยนะครับ แปรงทาสี ต้องดูทุกใบนะเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปทุกใบนะ ถ้าเราเจอตั้งแต่ใบล่างนี่จัดการเลยนะครับ เขาจะไปทุกลูกแล้วทุกใบนะ มัน สรรหาไปนะครับปลูกทีไรมันมาทุกทีนะครับ พวกมดนี่ห้ามไม่ได้นะทุกคน เราต้องจัดการเลยนะครับถ้าเราเจอเนี่ยปัดตั้งแต่ใบแรกเลยนะครับ ถ้าเราไม่จัดการตั้งแต่แรกเราไม่สำรวจนี่เขาจะไปขึ้นไปยันยอดเลยนะครับ ขึ้นไปทุกใบทุกใบเลยนะครับ แล้วเขาจะมาทำรังที่ นี่นะครับ ที่ถุงเรานะครับ ในถุงเนี่ยจะเป็นมีมดเลยนะครับ ผมไล่จากฝั่งนี้มานะครับ ไล่จากฝั่งนี้มาย้ายมาฝั่งนี้นะครับ ผมตรวจดูทุกวันนะครับ เพราะว่า ผมเจอปุ๊บผมใช้แปรงทาสีเลยนะทุกคน ไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องใช้อะไรแปรงทาสีนี่ ไปครับอยู่ครับ ไม่ต้องใช้ยาฉีดครับผมไม่ได้ใช้ขนาดผมป้องกันไว้นะครับ ฉีดน้ำหมักยาเส้นทุกวันนะครับ ขนาดผมป้องกันนะครับเขายังมาได้นะครับ เราต้องสำรวจทุกวันนะ ก็ฝากกดติดตามไว้ผมด้วยนะครับ ผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีอะไรคืบหน้า ผมจะมาถ่ายให้ดูทุกวันนะครับ เช้ากับวันเย็นนะครับ ยกเว้นวันหยุดนะครับ ผมจะถ่ายได้แค่ตอนเช้านะครับ ก็ต้นนี้เขาสูงแล้วนะครับ ถ้าไปถึงคานนู้นเมื่อไหร่นะครับ ผมเอาออกเอายอดออกเลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีอะไรคืบหน้ามีวิธีอะไรป้องกันอย่างไร ก็ บอกผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ